เจ้าเข้ามาได้ยังไงอะ หงซิ่วเปิดประตูให้ข้าเข้ามา หงซิ่วนี่ ไม่อยากเจอข้าหรือ ไม่นะไม่นะ ข้าอยากมากๆ วันนี้ใต้เท้าจวงมารับจวงหยวนไปแล้วหรือ มารับแล้ว ไม่พูดอะไรสักคำ รับผิดชอบตัวเองเท่านั้น เหมือนว่าจะเป็นเช่นนี้อะ ฮะ เจ้าทำอะไรน่ะ ข้าคิดว่าเจ้าจะโง่ต่อไปเสียอีก ข้าไม่ได้ขอให้เจ้าทำ เจ้าทำด้วยความเต็มใจ อย่ามาใช้ผลประโยชน์จากข้านะ รอเจ้าแต่งงานกับข้า แน่นอนว่าข้าจะได้รับประโยชน์จากร่างกายเจ้า เจ้ามันจะเท่าอันธพาลน่ะ เจ้าว่าข้าแก่หรือ เช่นนั้นให้ข้าเรียกเจ้าว่าหนุ่มอันธพาลหรือ เจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกอันธพาลชอบทำอะไร ฮะ คุณหนู คุณหนูใหญ่ส่งคนมาอีกแล้วเจ้าค่ะ ก๊อกก๊อก พาตัวออกไป เหมือนว่าเจ้าชอบที่จะอยู่ตามลำพังกับข้าสินะ ฮะ ปล่อยคนก่อน ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ อะ เสี่ยวเอ๋อไม่มีเวลาออกไปพบ ข้าน้อยเข้าใจแล้ว ข้าน้อยจะพาตัวนางออกไปเจ้าค่ะ หงซิ่ว หงซิ่ว เจ้ากลับมานะ คุณหนูรองไม่อยากพบนาง ไล่นางออกไป คนทรยศ